ค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ สำหรับวันนี้ช่องNidPapaiก็จะพาเพื่อนๆไปชม บริเวณบึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ที่บึงสีฐานนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็กำลังเตรียมงาน ลอยกระทงนะคะ ซึ่ง จะจัดงานลอยกระทงในวันที่ 19 พฤศจิกายนสัปดาห์หน้าคือวันศุกร์หน้านี้นะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ทางมหาวิทยาลัยก็กำลังเตรียมงานค่ะ แถวนี้จะเป็นบึงสีฐานนะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่จะเปิดให้คนเข้ามาเที่ยวภายในงานนะคะ ก็จะเป็นเส้นถนนเส้น คุ้มสีฐานค่ะ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมนะคะ ทุกคนก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองตรงนี้ แล้วก็ค่อยเดินเข้ามาเที่ยวในงานนี้นะคะ
ค่ะ ในการจัดงานลอยกระทงของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นยุคที่โควิด-19 ระบาดค่ะ ทำให้ต้องมีการปรับตัวในการจัดงานหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ เช่น ปีนี้ไม่มีขบวนแห่และไม่มีบูธร้านค้านะคะ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปพบกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงษ์คำนะคะ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นะคะในการจัดงานในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปฟังท่านพูดถึงคอนเซปต์แล้วก็ รูปแบบการจัดงานในครั้งนี้กันค่ะเพื่อนๆ
ทีมงานก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือบุญสมมาบูชาน้ำหรือบุญสมมาบูชานาค เดิมเราใช้คำว่าบูชาน้ำแทนงานลอยกระทง
ค่ะ
เพราะเหตุว่ามันเป็นงานบุญ
ค่ะ
มันสร้างจิตสำนึกให้คนเข้าใจน้ำ ได้มากกว่าลอยกระทง อันนี้คือกรรมการคิดกันเองนะ
อืม
คนอื่นอาจจะลอยกระทงเขาเข้าใจแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเป็นงานบุญสมมาน้ำ <coughs> และสิ่งที่อยู่ในน้ำซึ่งมีคุณกับเราเนี่ย ก็มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งก็คือพญานาค เพราะนั้นมันก็เลยใช้เป็นสองชื่อนี้
อืม ค่ะ
บุญสมมาบูชาน้ำ แล้วก็บุญสมมาบูชานาค
อืม
พอเอานาคเข้ามาเนี่ยรู้สึกมันมีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ตามความเชื่อในพุทธศาสนาหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เรา
ค่ะ
คุ้นๆกันทุกคนนั่นแหละ
อืม
<coughs> เพราะนั้นเนี่ย <coughs> เวลาเราตกแต่งอะไรเนี่ย ถ้าเป็นน้ำกับนาคเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้มองในทางศิลปะ
ค่ะ
วัตถุมันสัมผัสได้ง่ายก็คือ
ค่ะ
เอาพญานาคเป็นตัวแทนของน้ำ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าประวัติศาสตร์การก่อร่างสร้างเมืองของประเทศเราหรือลุ่มน้ำโขงเนี่ย ก็จะผูกติดกับนาคทั้งสิ้น เพราะนั้นก็งานลอยกระทงนั่นแหละ
อืมค่ะ
แต่เราให้เปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อให้เป็นภาพจำใหม่สำหรับที่นี่ก็เป็นงานบูชานาค
อ๋อ ค่ะ
หรือบูชาน้ำนั่นก็แปลว่า เข้ามาที่นี่ก็จะเห็นนาคเห็นน้ำเห็นความเป็นนาคเห็นความเป็นน้ำเห็นบุญคุณของน้ำและโดยเฉพาะที่บึง
อืม ค่ะ
นอกจากจะทำประติมากรรมรูปนาคด้วยเศษวัสดุเหลือใช้ ของนักศึกษาทาง <coughs> คณะสถาปัตย์และศิลปกรรมมาช่วยกันทำแล้วเนี่ย ก็ยังมีงานประติมากรรมรูปพญานาคสูง 10 เมตร เห็นไหมครับ
อ๋อตรงนู้นนะคะ
ไอ้นั่นคือเป็นไม้ล้มของมหาลัยขอนแก่นเราอะไม้ที่มันอยู่นานอายุเยอะแล้วก็ล้มไปตามธรรมชาติปลวกกินอะไรมั่ง
ค่ะ
อธิการบดีท่านก็เห็นว่าถ้าเอามาใช้ประโยชน์ก็น่าจะดีด้วยเหตุนี้เราก็เลย เอามาแกะเป็นประติมากรรมรูปนาค15ตระกูลตามความเชื่อที่เราเชื่อว่า นาคนั่นแหละคือผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมืองของคนอีสานเราหรือว่าทำลุ่มน้ำโขงก็ผูกติดกับนาคทั้งสิ้น เพราะนั้นก็จะเห็นนาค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 เต็มไปหมดครับ
ค่ะ อืมมันเป็นความผูกพันนะคะอาจารย์
ใช่ฮะ
ความผูกพันกับนาคกับน้ำซึ่งเอาสองสิ่งมารวมกันเนี่ยมันก็จะเป็นความ
ใช่
มันผูกด้วยความศรัทธา
ความอุดมสมบูรณ์กับความอุดมสมบูรณ์ของน้ำกับนาค
ใช่ค่ะความอุดมสมบูรณ์ด้วย ค่ะ
ถ้ามีน้ำที่ไหนก็เราก็เชื่อว่ามีนาคที่นั่นไม่ว่าจะเป็นน้ำโขงหรือน้ำไหนก็ตามก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นพื้นที่เป็นศักดิ์สิทธิ์
อืมค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อแต่ว่าฟังก์ชันก็คือประโยชน์ ถ้าเราดูแลน้ำ ซึ่งก็เสมือนเป็นดูแลพื้นที่ให้กับที่อยู่ของพญานาค
ค่ะ
เป็นอาจจะมองเป็นกุศโลบายก็คือ เรารู้ว่า ในน้ำมีนาคในเมื่อเรานับถือนาคเราก็ไม่ทำให้นาคน้ำสกปรก
อ๋อใช่ค่ะจริงค่ะ
เพราะการที่เราทำร้ายน้ำมันก็คือทำลายพญานาค
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกุศโลบายที่ผมว่ามันแยบยลของคนจริงๆนาคจะมีหรือไม่มีก็ตามแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเชื่อว่ามีเนี่ยเราจะบูชาน้ำ
อืมค่ะ
รักษาน้ำ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ผมว่าเป็นวิธีคิดที่แยบยลของคนที่คิดเรื่องเหล่านี้มาแล้วพวกเราก็แค่เอามาสร้างเป็นรูปธรรมเท่านั้นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
งานปีนี้ก็ รู้สึกว่าจะไม่มีขบวนแห่ไม่มีร้านค้าใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นนโยบายของอธิการบดี จริงๆจากนายกสภาท่านก็บอกว่า
อืม
เราต้องมข.เนี่ยในฐานะเป็นศูนย์กลางภูมิปัญญาอีสาน เราต้องร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามแม้ยามโควิดมันแปลว่าเราทิ้งวัฒนธรรมของเราไม่ได้แม้ว่าตัวจะตายก็เถอะ
อ
แต่เราจะอืยู่อย่างปลอดภัยได้ยังไงอันนี้สำคัญกว่า
ม ค่ะ อืม
เพราะนั้นเราก็มองอันไหนที่มันเอิกเกริกอันไหนที่มันตัดทอนได้อันไหนที่มัน ทำให้คนมารวมกันแบบไม่ปลอดภัยคือมีคอนเสิร์ตเยอะๆๆๆเนี่ยอันนี้ไม่ปลอดภัยมีขบวนแห่รุงรังไม่ปลอดภัย
อืม ค่ะ
<coughs> เราก็ตัดกิจกรรมทั้งหมดทิ้ง ก็เหลือเพียงแค่การบูชาน้ำหรือบูชานาค
อืม อืม เหลือไว้ประเพณี
ลอยกระทงประเพณีอันดีงามก็ลอยแต่เราก็ดูแลความปลอดภัย
ค่ะ ใช่ อืม
จำกัดคนดูให้พอเหมาะพองามมีการควบคุม
ค่ะ ค่ะ
distancing
ค่ะ
ให้อยู่ได้ในกระแสแบบนี้อันนี้คือนโยบาย
อ๋อ ค่ะ
ครับ คนที่มาในวันที่19โอเคไอคนที่จัดเนี่ย ฉีดวัคซีน 100% เจ้าหน้าที่คนงานเนี่ยเราเช็คหมดต้องฉีดวัคซีน 100% แม้แต่ขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นขบวนเล็กๆไม่มีแห่งานลอยกระทงนะ
อ๋อค่ะ
แต่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่ขบวนพระบรมสารีริกธาตุอาจจะใช้คนไม่เกิน
อืม
200-300 คน แต่เราจัดรูปขบวนแบบใหม่
ค่ะ อ๋อ
ก็มีขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด 100-200 คนนั้นเนี่ยฉีดวัคซีนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรืออาจารย์2 เข็มหมดเลย
อืม
ส่วนที่เรา control ไม่ได้คือคนภายนอกที่มา เราถึงทำรั้วกั้น
อ๋อค่ะสังเกตเห็นรั้ว
เราทำรั้วกั้นแบบคอกเลย
อ๋อ
ไม่ให้เข้ามาโดยง่ายยกเว้นว่าจะมีการผ่านการตรวจก่อน
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็รณรงค์ฉีดวัคซีนเถอะฉีดวัคซีนเถอะ ถ้าฉีดวัคซีนแล้วป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นด้วยมันก็จะเป็นงานบุญที่ได้บุญ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เราไม่อยากฉีดวัคซีนแต่ยังมา
อยากมาเที่ยว
มันแปลว่าอะไร
มันก็ แปลว่าอะไรค่ะเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ
มันก็แปล ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเราไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่มีใครเขาว่าแต่อยู่บ้านดีไหม
อาใช่
เมื่อเราไม่ฉีดวัคซีนเรามามันแปลว่าอะไรก็อย่างที่บอก
ค่ะอือ
แต่ทุกคนที่ทำฉีดวัคซีนหมด
อืมค่ะ
ผู้บริหารฉีดวัคซีนหมดบุคลากรมหาลัยที่ทำฉีดวัคซีนหมดนักศึกษาที่เข้าร่วมต้องฉีดวัคซีนเท่านั้น
หมด ค่ะ หมด ค่ะ โอเค
ส่วนนักศึกษาทะเลอร์ทะล่าที่ไม่ฉีดเขาก็น่าจะสร้างจิตสำนึกว่ากูอยู่บ้านดีกว่า
อือฮึ อืมค่ะ
อันนี้คือจุดประสงค์ของการทำรั้วกั้น
จุดประสงค์ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวงานลอยกระทงอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ช่องNidPapaiด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ